สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ All New ISUZU D-MAX ปี สองพันยี่สิบสอง รุ่นล่าสุดนะครับ รถลูกค้าเป็นรุ่นธรรมดานะครับ มีแต่กุญแจไขนะครับ ไม่มีกุญแจรีโมทนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการติดตั้งกล่องรับสัญญาณนะครับ เดี๋ยวติดตั้งกล่องรับสัญญาณรีโมทเสร็จจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ หลังจากติดตั้งกล่องรับสัญญาณรีโมทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบพับได้นะครับ มีโลโก้ Isuzu ตรงรุ่นนะครับ สอง ดอกนะครับ แบบนี้นะครับ กัดก้านกุญแจนะครับ เดินระบบให้ครบทุกอย่างนะครับ คันนี้ติดตั้งเป็นระบบเปิดปิดธรรมดานะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบรีโมทให้ลูกค้าดูนะครับ ล็อกไฟเลี้ยวกระพริบหนึ่งครั้งครับ เปิดไฟเลี้ยวกระพริบสองครั้งนะครับ ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ ล็อกนะครับ เปิดนะครับ กดได้ไกลนะครับ เดี๋ยวทดสอบความไกลให้ลูกค้าดูนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกครับ เปิดครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ออกรถมาไม่มีกุญแจรีโมทนะครับ ต้องการติดตั้งนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการติดตั้งถึงที่ถึงบ้านนะครับ